สรุปย่อๆ
ลม
ลมที่มันเปลี่ยนมาใหม่มันเป็นไปได้อานาปานสติมันมี16ขั้น
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว ถ้าเตอนั่งเฮ็ดลม ปึ๊บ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  แต่แรกมันบ่ได้มีสมาธิในลมนะมันมีแต่สมาธิในความคิดเจ้าของในสิ่งอื่น ฟุ้งซ่านออก เฮ็ดจนว่าพยายามเข้าพยายามเข้า ทีนี้ก็คิดได้ปึ๊บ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 มันคิดได้มันบ่ได้เฮ็ดได้ทันที มันสิมีดีเลย์หยังของมันอยู่คิดได้ปึ๊บมันต้อง ฝึกก่อนฝึกในขณะนั้น ทดสอบ คือย้อนกลับไปเฮ็ดใหม่ เหมือนสมัยเฮ็ดแรกแรกที่เฮ็ดลม ที่ทำลม เข้าออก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  สักพักหนึ่งมันสิออกไปทางความคิด สิออกไปทางเสียงสิออกไปทางอื่นแหน่ เสียงนี่หมายถึงเสียงความคิด แต่มาฝึกเข้าฝึกเข้ามันก็ค่อยเข้าได้ นี่มันก็แนบนำลมได้ มันก็สบาย มันสิรู้สึกสบายขึ้นเออ มันสิมีความอยากขึ้นความยึดมั่น มันสิแทรกอยู่ในหั้นสังเกตเบิ่งมันสิดึงเราออกจากสมาธิในลม เขาเจ้าสังเกต สิเป็นจั่งซี้ตลอด มันสิมีหยังเกิดขึ้นปึ๊บมันสิดึงออกดึงออกดึงออกเข้ามาลึกขึ้นดึงออกดึงออก เออจนเมื่อยขี้คร้านเฮ็ดเลยทีนี้ ก็เลยออกเลยโอ๊ยเบื่อละ มาเฮ็ดลมแทน เฮ็ดลมแบบบ่ได้นั่ง หายใจซื่อซื่อหั้นล่ะ เห็นเวลามันผ่านไปเรื่อยเรื่อยมันปึ๊บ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 แต่ละวิแต่ละวิ ตั้งแต่เช้าจนค่ำแป๊บเดียวเช้าจนค่ำเช้าจนค่ำ แป๊บเดียวก็ผ่านมื้อหนึ่ง แป๊บเดียวก็อาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่ง เดือนหนึ่งปีหนึ่ง ผ่านไปเรื่อยเรื่อย
มา มาพิจารณาบ่ว่าชีวิตที่มันผ่านมานี่
ฮะ
หรือมันเป็นไปธรรมชาติของมันเอง
อิหยัง
มาพิจารณาบ่ว่า มันผ่านไปเร็วๆจังซี่ วันหนึ่ง สัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งมันผ่านไปเร็วๆจังซี่ พิจารณาในโตเฮาเองบ่
ว่าจั่งใด
นี่ ชีวิตคนเฮานี่มันก็ต้องเกิดขึ้นมาแล้วก็ว่าคร่าวๆกับลมหายตายไปแล้วก็เกิดมาใหม่
โอ้ยพิจารณาไปหลายแล้วพวกนั้น
หาเหตุ
แต่มันถ้ามันไปพิจารณาใหม่มันก็อาจสิคิดหยังได้อยู่มั้ง บ่รู้ล่ะแต่เว้าจั่งซี้มันสิคิดบ่ได้นะ
มันต้อง การพิจารณาเนี่ยมันต้องพิจารณาของมันเองหรือว่าเราต้องตั้ง ข้อคำถามขึ้น
มันสิมีเหตุการณ์เกิดขึ้น บ่ซั้นเราก็สิเห็นเหตุการณ์นะ ในชีวิตประจำวัน เล็กเล็กน้อยน้อยขนาดใดก็ตามปึ๊บมันสิติ๊กขึ้น มันสิแจ้งขึ้นก่อน นั้นปึ๊บเฮ้ยตัวนี้ รู้สึกมันสิไล่เลยว่าเป็นจั่งใดเกิดหยังขึ้นแล้วสิไล่ย้อนกลับมาหาตัวเรา จนกว่าสิแจ้งออก ในสมัยช่วงนั้นนั่งย่างอยู่หั้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บย่างบ่ได้คิดเลยเดะบ่ได้คิดหยังมากมาย บ่เชื่อบางเทื่อมันก็คิดนั่นล่ะคิดปึ๊บทีมันสิเห็นความคิดพิจารณาความคิดแล้วก็แจ้งในความคิด ลางย่างอยู่ปึ๊บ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 พิจารณาเสียง พิจารณานี่คือ สิว่าจั่งใดดีวะ เพ่งพินิจพิจารณา มันคือการทบทวน พิจารณาทบทวน ทบทวนซ้ำไปซ้ำมา เหมือนปฏิจจสมุปบาท
อืม
จนกว่ามันสิแจ้งออก คำว่าแจ้งออกนี่คือมันสิเข้าใจอะ เกิดความเข้าใจขึ้นมันสิขนลุกขนพองขึ้นมันปีติอิหยังขึ้นแหน่ สิเป็นอาการต่างต่างของมัน แจ้งออกคือความเข้าใจ ในสิ่งนั้น เป็นความรู้อีกแบบหนึ่ง เนี่ยสงสัยว่าบักผู้รู้นี่มันเป็นจั่งใด
ผู้รู้ ผู้รู้ ตาม ครูบาอาจารย์เพิ่นเคยเว้าเนาะ หลวงพ่อสมภพเนี่ยล่ะ ผู้รู้นี่ มันจะรู้แต่ว่ามันยังไม่วางความรู้ มันรู้ในสิ่งที่ เหนือธรรมชาติ อย่างสมมุติว่า ย่างขึ้นไปกุฏินี่มันสิรู้แล้วว่ามันมีงูอยู่ในหั้น มันรู้ก่อนล่ะ
คือรู้
หรือว่ารู้คนนี่คนสิคิดจั่งใดมันรู้ รู้ความคิดของคน แต่มันยังไม่รู้แบบวาง ถ้าวางความรู้ตรงนั้นออกมันจะรู้อีกรู้หนึ่ง รู้ตรงนี้มันจะอิสระ
อ๋อเข้าใจแล้ว
นี่คำอธิบายของหลวงพ่อสมภพ กับหลวงพ่อสิงคิด หลวงพ่อมานพ
ที่มาแบบเดียวกันเบิดเลย
แบบเดียวกันเลย มันจะมีตัวรู้ รู้ตัวนี้มันยังไม่รู้จริงแต่มันรู้อยู่มันรู้มันเกือบรู้จริง มันรู้หมด มันได้รู้ในธรรมะนี่มันแจ้งในธรรมะนี่อิหยังของมันนี่ฮู้หมดแหละ แต่มันยังหลงในความรู้ตรงนั้นอยู่ มันยังวางความรู้ตรงนั้นออกบ่ได้ แต่เมื่อใดที่มันวางความรู้ตรงนั้นน่ะผู้รู้นั่นทิ้งผู้รู้นั้นออก มันจะมีรู้อีกซ้อนรู้ หูซ้อน คือรู้ในรู้นั่นแหละ นั่นละ
เรื่องการปล่อยวาง
นั่นละก็แค่นั้นละ คือมันวางผู้รู้นั้นออกทิ้งผู้รู้นั้นออกอีกทีหนึ่ง คือ
บ่ได้บอก
เข้าใจละ
<laughs> เข้าใจแล้วนี่นะแต่ว่าเข้าใจ แต่สิเว้าว่าจั่งใดวะ
นั่นแหละถ้าวางทุกอย่าง
อย่างหนึ่งก็เป็นอย่างหนึ่งของอีกคนหนึ่งก็เป็นอย่างหนึ่ง มันว่างว่างบ่อยๆว่างบ่อยๆยิ่งว่างบ่อยเท่าใดมันยิ่ง เบิดมากขึ้นเท่านั้น ปล่อยออกของมันมีหลายปล่อยไปทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นจนเบิด เมื่อเบิดปึ๊บก็เรียบร้อยแล้วบ่หนักแล้ว นั่นแต่เวลาทุกข์ทรมานปวดท้อง บ่เอาหยังแล้วทีนี้โอ๊ยพอๆความเจ็บปวดหายเบิดทั้งๆที่มันยังมีอยู่แต่มันรู้สึกเจ็บปวดแต่มันบ่ให้รู้สึกเจ็บปวดแล้ว มันบ่เจ็บปวดบ่อิหยังอีกแล้ว แต่มันปวดอยู่มันเป็นจั่งใดบุ
จิตมันว่าง
มันปวดแต่ว่ามันบ่ปวด แล้วก็ตอนเข้าห้องน้ำฟังเสียงน้ำมัน มันอารมณ์มันหยดตามน้ำมันปุ้ม อวกาศของแท้เลยทีนี้ หายเบิด ปัญญาเกิดโคตรหลายเลยตอนนั้น พุ่งไหลออกมา พิจารณาหยังแจ้งทุกอย่าง ในขณะนั้นขณะเดียวแค่บ่กี่วิ มันก็มีอีกหลายหลายอย่าง หลายที่ แต่ว่า จุดสำคัญคือปล่อยวาง นี่แหละ จุดสำคัญอีหลี
วันนี้ คนทั่วไปเนี่ยคำว่าปล่อยวาง ในสัญญากับปล่อยวางในการปฏิบัติเนี่ย มันบ่คือกันแม่นบ่
ก็แล้วแต่ความเข้าใจ
ครับ
สิเข้าใจจั่งใด
แต่ บางคนมันก็ปล่อยวางได้อีหลีบางคนก็ปล่อยวางแบบเว้าซื่อๆบอกอ้าวมา ปล่อยวางในตินี่เห็นไหม
ก็เจ้าของก็เว้าให้มันได้ฟัง
ก็ปล่อยวางในติล่ะ ก็ปล่อยวางก็ฮู้อยู่ว่าปล่อยวางนะ
มันต้องทำความเข้าใจความปล่อยวาง ในโลกนี้มันสิเข้าใจอิหยังก็ได้ แต่ว่าถ้าเข้าใจผิดนี่มันสิมีข้อของความเข้าใจผิดอีก พระพุทธเจ้า อันนี้คือ เบิ่งความถูกต้องอยู่ในนี้ล่ะ เอาง่ายคือตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า บ่เข้าใจผิดแน่นอน คำว่าปล่อยวางคือ
วางอารมณ์
มัน ปล่อยหยังก็ได้ เว้าบ่ถูกคือกัน วางอารมณ์
ภาระของที่มันหนักเราก็ต้องปล่อยวาง ยิ่งปล่อยยิ่งวางมันก็ยิ่งเบา ยิ่งถือยิ่งเอามันยิ่งหนัก
งงอะ ช่างมัน
<laughs> สาธุ
คิดหลายละ